หมกหนูใส่ปีกล้วยพี่น้อง หมกหนู
เอากับปีกล้วยนั่นล่ะ หัวปีเฮิรน
อะไรคะ
ยวกกับยวก กุ้มนี่กุ้มนี่คือมวนแท้
จังว่าว่า อันนี้หมกหนู จ้า ลุยตุนพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยังกินเนาะ
ได้ตะไคร้ได้ปลาทูไปให้แมวค่ะ
จ้าแนะนำหมกหนูเด้อ แซ่บแท้ๆเคยซื้อไปกินเที่ยวนึงแล้วอะ ไปตลาดแรงพี่น้อง ไปย่างเลาะหาแนวกินกันพี่น้อง ย่างเลาะตลาดคือเก่านั่นล่ะจ้า ไป ไปน้ำกันพี่น้อง ไปเบิ่งว่าตลาดเป็นจังใดมือนี่
มาเรียนหันค่ะ
ป้าทั่วรถแม่สอยแม่ยำทิพย์ เนาะแล่นเร็วเนาะ
เขาก็บ่แม่นเจ้าของเขาเนาะล่ะเนาะ
จ้า อืม มีอะไร มีอะไรแนะนำคะ
เดี๋ยวซื้อเพียงกระด้างอันเดียว
อะไรนะ หมกหนูเหรอ โอ้
อ๋อมาพี่กันเลย
อ่า เอาแม่ค้ากับฮอตตามาคือกันบ่ ฮอตตามาบ่
ถุงละสิบบาท
จักเป็นยังไงเป็นสีโซโสอยู่ได้มือนี่
โซนตัวมื้อนี้กันเป็นคือคักมื้อนี้ขายของก็ดีมื้อนี้
บ่
ยังกินเบิดล่ะ
โอ้ยแม่ค้าว่ามือนี่คึกคักปะนะพี่น้อง ขายของดี ตลาดคึกคักพะนะพี่น้อง อาหารแปลกๆก็เป็นมกหนูว่าซั่น นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนทางก็เป็นตะไปยากอยู่คนหลายหลายพี่น้อง มาเบิ่งมกหนูกันเนาะ โอ้ ตายดีเนาะ หมกหนูใส่อะไรคะแม่ค้า ไม่หยัง มะม่วงปลา มื้อนี้มื้อนี้ภาคไทยจังหน่อยก่อน หมกหนูใส่อะไรนะคะ
หมกหนู ไล่สดเลย
ใส่อะไรนะ
ได้ได้จะได้ได้ได้เราได้ไปใส่
หมกหนูใส่ปีกล้วยพี่น้อง หมกหนู
เอากับปีกล้วยนั่นล่ะ หัวปีเฮิรน
อะไรคะ
ยวกกันยวก กลุ่มนี่กลุ่มนี่คือมวนแท้
จังว่าว่า อันนี้หมกหนู จ้า ลุยตุนพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยังกินเนาะ
ได้ตะไคร้ได้ปลาทูไปให้แมวค่ะ
จ้าแนะนำหมกหนูเด้อ แซ่บแท้ๆเคยซื้อไปกินเที่ยวนึงแล้วอะซื้อคือเก่าล่ะพี่น้องแซ่บ
มกหนูเถอะตื่นมกจักบาทเท่า
คือบ่เปิดไว้ หมกละเศร้า
เอามาคอยเบิ่งจักมกกันนะเท่า
เอาไปซิมเด้อแซ่บแซ่บตุน
เอาหัวหน้าเรียกให้กันนะเอาหัว
เอาเลยจ้าหมกซ้ำกันเบิดเพิ่นฝามาแล้ว
สั่งกันคนสั่งสั่งกิโลเลยบ่จ้า
จ้าจ้า สั่งกิโลแล้ว
อันนี้บักแตงแยกแก้วกับถุงละสิบเก็บสดสดจ้า
หมกหนู โอ้ยบักแตงกระทุงละสิบพี่น้องถ้ามาถือกะแกะข้าวโพดเนี่ยค่ะ ซื้อข้าวโพดก่อนพี่น้องข้าวโพดเจ้านี่ก็แซ่บหวาน ข้าวโพดข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาช้า มาตลาดช้าแต่ก็มาเหมือนเดิม โอ้ยตั๊กแตนเพิ่นออกอีกแล้วพี่น้องตั๊กแตนโอ้ ห้าสิบบาทสดสด จ้ะ ตั๊กแตนพี่น้อง นี่ไงโอ้ยเพิ่นบ่เปิดเนาะเปิดไว้แน่คนจังเห็นจ้า มะเขือคือสดแท้ ได้หยังกินน้อได้ไก่ ปลาตอง ปลา ปลาตองไปลาดได้ไก่ อู้มันก็นี่เหมือนคืองามแท้ ปลาทูคือเหลือหน่อยแต่มื้อเดี๋ยวบ่ได้
สองอันสามสิบค่ะ มันไม่สวยวันนี้หมดแล้วเหลือเท่านี้ค่ะ
ลดราคาบ่
เนี่ยค่ะ
อ่ะ ขนาดเอาซะสั่น ม่วงป่า มะม่วงป่าพี่น้อง
ขายสิบบาทพอดีม่วงปลาค่ะ ปลากระสิบบาท
เห็นสิบบาทบ่ พอดีปลาทูเบิดพี่น้อง อันบักม่วงป่านี่หรืออยู่บ้าน อยู่บ้านเฮานี่เอิ้นบักม่วงคั้น มันสิเป็นคันๆจักหน่อยเด้พี่น้อง
เอาเหรียญซะยาย ผมมีหมดเงิน
เอาแม่นอีหยังเพิ่นคือจังดีเลย อ๋อเขาเอิ้นน้ำอีหยังเนาะ น้ำแดง น้ำแดงน้ำแอปเปิ้ลโอ้ปั่นเองแต่เป็นเครื่องปั่น อืมอันนี้ก็แปลกดีคือกัน ลูกชิ้น ดักแด้
ได้ยังก็บอก
หัวดักแด้
ได้ไป
ใช่แล้วซื้อเป็นแต่ก่อนนี่เด้พันเบิดอยู่
โอ้มันเผ็ดเนาะ
กินบ่พอสิบหน่วยแล้วผมพริกแต่ละ
มันเผ็ดหลาย
บ่มักเผ็ดบ่
เผ็ด เผ็ดบ่พริกเผ็ดนะเนาะ
พริกมาวันนี้
เอ้ยแม่งงามเนาะพริกแม่จะเขาจะเฮ็ดอยู่ในปลูก นี่ตัวใหญ่ๆปล่อยปลูกงามเลยเป็นหน่วยเป็นลวก เป็นลวกเป็น ที่เขามัก
เนาะหกขาทั้งหมด ของพระเจ้ามันรุ่นแรกตัวนี้ เล่นหน่วยงาม พรุ่งนี้จะได้ยัง
ขายจังใดบักพริก
อันใดไหม
ขายโลจังใดบักพริก
หกสิบ เครื่องนึงกับสามสิบ
เอาเครื่องโล
จ้า
เอาหน่อยบ่ได้กินมักเผ็ดนะ
เอา พรุ่งนี้เขาบ่ได้เอาสั่งมาเนาะคนเรื่องถือไปสั่งน้ำน่ะล่ะ
พุ่นเด้น้ำไผก็ได้ตัว
สั่งโอ้
ตาสั่ง โลละหกสิบ อืมถือ
ไม่เลี้ยวเครื่องเดียวบ่
จ้า
เครื่อง
ตลาดคึกคักมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศตลาดพี่น้อง ฮะ
ไม่เลยบ่เคยได้ขายงามๆแต่เสียดาย
มันหลาย ซื้อไปไว้ก็ มันหลายโพดเนี่ยมัดใหญ่พร้อมเนาะ ผักมันถือซุมื้อพี่น้อง ได้หยังได้มื้อได้บักพริก ได้ปลาทู ได้น้ำเต้าหู้พี่น้องได้ข้าวโพด แล้วก็ได้มกหนู ไปเมื่อแล้วพี่น้อง ไปกลับแล้วค่ะกลับแล้วพี่น้อง